มีผู้ชายคนหนึ่งที่เขาเมานะ ลักษณะคือเมาหนักเลย แล้วก็อ้างว่าเป็นตำรวจ ไปจอดรถขวางทางเข้าออกห้องฉุกเฉิน สุดท้ายเรื่องนี้จบยังไง เป็นตำรวจจริงไหม ให้ไปดูคลิปครับ
พอแล้ว รถพยาบาลขอโทษขอโทษ อะไร
มาดิมาขึ้นรถกูนี่
เมาหรือเปล่าเนี่ยเมา
กูไม่ได้เมา
แล้วเนี่ยหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเปิดคอด้วย
แต่มึงด่ากู มึงแน่จริงมึงขึ้นรถกูสิ
รถมึงขึ้นทำไมอ่ะ
ลูกนายกแดงกูยังยิงทิ้งมาแล้วอย่าเยอะอย่าเยอะอย่าเยอะ
คุณเนี่ยอย่าเยอะ เนี่ย
พยาบาล
เริ่มโมโหแล้วนะพี่พูด
มึงโมโหทำไม
รถพยาบาลเขาติดกันอยู่เนี่ย
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆเพราะว่าเด็กมันก้าวร้าวกับกูกูเป็นนายตำรวจมึงก็เป็นข้าราชการ
กูรีบไป
เหมือนนักกำนันนกอ่ะพวกมึงอ่ะ
โอ้ ยังไงอ่ะช่วงท้ายไปพูดถึงกำนันนกด้วยอ่ะ
โอ
อยู่ใน้งานเลี้ยงด้วยเหรอ
ไม่ได้อยู่แต่เขาบอกเป็นตำรวจ
อ๋อ
อ๋อค่ะ
เป็นข้าราชการ
ค่ะ
ก็เหมือนกับกำนันนกไง
ครับ โอ
อื้ม
โอ้โห
แล้วรู้ยังตอนนี้กำนันนกอยู่ไหน
อยู่ในคุกนะฮะไอพี่ดูข่าวจบหรือเปล่าคุณพี่สุดท้ายอ้างว่าเป็นตำรวจตรวจสอบล่าสุดเลยนะครับเป็นตำรวจจริงครับคุณผู้
เออ
ครับ
ชมเรื่องนี้จบตอนที่ว่าสารวัตรทหารครับเข้ามาระงับเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลภูมิพลเขตสายไหมนะครับเมื่อวานนี้พอเป็นข่าวไปก็มีการตรวจสอบจากทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลสั่งให้ผู้บังคับการตำรวจจราจรไปตรวจสอบคลิปแล้วก็ออกมาเป็นเอกสารแบบนี้นะครับ ชี้แจงว่าผู้ชายในคลิปคือร้อยตำรวจโทสายชนวงเพ็งตำแหน่งรองสารวัตรจราจรงานสายตรวจ2กองกำกับการ1กองบังคับการตำรวจจราจร ก็เป็นตำรวจจริงๆนะฮะ
ครับ
และล่าสุดมีคำสั่งให้ ย้ายไปปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติการกองบังคับการตำรวจจราจรก่อน
อืม ครับ
แล้วก็ขาดจากตำแหน่งเดิมนะครับจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงและในเวลาต่อมาก็มีเอกสารอีกหนึ่งฉบับนะฮะสั่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงนี่คุณผู้ชมเขียนหัวไว้เลยนะปรากฏความตามภาพช่องวัน31ที่นำเสนอข่าวระบุแบบนี้เลย
โอ้โห ครับ <laughs> เออ
เนี่ยเห็นไหมบรรทัดบนเนี่ย
ขอบพระคุณมาก
แสดงว่าท่านก็มีมอนิเตอร์เราอยู่เราก็มีหน้าที่ในการนำเสนอข้อมูลนะฮะก็เอาเป็นว่าตอนนี้โดนเด้งจากที่ทำงานเดิมนะฮะเข้าส่วนกลางก่อนแล้วก็ตรวจสอบกันต่อ
<laughs> ครับ ครับ
ดูจากทรงแล้วท่านน่าจะเมาแหละครับ
ค่ะ
ส่งอย่างแบดเนาะ
<laughs>
<laughs>
<laughs>